สวัสดีครับ วันนี้นะครับมี Chevrolet นะครับ Colorado นะครับ ปี 2012 นะครับ อันนี้สวยครับ เครื่องดีครับ สีสวยเลยครับ จัดทรงหล่อๆด้วยนะครับ ฝากระโปรงคาร์บอนครับ ยางปี 2023 นะครับ ชมรถเลยครับ สวยๆเลยครับ สีสวยนะครับ สีเทานะครับ รถสวยครับ กระบะแม็กแลนเนอร์นะครับ จัดทรงหล่อๆเลยครับ สีสวยคัสซี่ยังสวยครับ ไม่มีผุไม่มีก่อนครับ เนี่ยผมพาดูข้างในนะครับ มีภายในนะครับ ประตูสวยครับ ภายในเบาะยังสวยไม่มีรอยขาดเลยครับ เบาะแคปก็ยังสวยครับ ข้างบนสวยครับ ดูนะครับ เนี่ยข้างหน้านะครับ จอ L เป็นจอ Android นะครับ รถไม่น้อยนะครับ 200,000 กว่า นี่นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อันนี้เครื่อง 2,500 นะครับ ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ สวยเลยครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ 0822199136 นะครับ